สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำ รูปแบบการวางเนื้อหาที่เราคัดลอกหรือว่าตัด ในโปรแกรม Microsoft Word นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะตัดข้อความในโปรแกรม Microsoft Word หรือว่าจะคัดลอกนะครับเราก็จะ เลือกข้อความที่เราต้องการเสร็จแล้วก็ กดปุ่ม Ctrl X เพื่อตัดหรือว่ากดปุ่ม Ctrl C เพื่อวางนะครับหรือไม่ก็ เลือกข้อความเสร็จแล้วคลิกขวานะครับแล้วก็คลิกเลือกคำสั่งคัดเพื่อตัดหรือว่าคลิกเลือกคำสั่ง Copy เพื่อคัดลอกข้อความนั่นเอง ทีนี้เวลาเราจะนำไปวางเนี่ยเราก็จะ ไปเลือกจุดที่เราจะวาง เสร็จแล้วก็กดปุ่ม Ctrl V เพื่อวางแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบในการวางที่เราใช้กันทั่วๆไปนะครับแต่ว่ารูปแบบการวางข้อความที่เราคัดหรือว่า Copy มาเนี่ย ก็จะมีรูปแบบอื่นๆให้ใช้งานอยู่นะครับ หลังจากที่เราทำการตัดหรือคัดลอกข้อมูลแล้วเนี่ยนะครับ เราคลิกขวาตรงจุดที่เราจะวางนะครับก็จะมีเมนูเพิ่มเติมขึ้นมาที่หัวข้อ Page Option เนี่ยก็จะมี รูปแบบการวางอยู่ 4 รูปแบบให้เราเลือกใช้นะครับก็คือ Keep Source Formatting นะครับ Merge Formatting Picture แล้วก็ Keep Text Only นะครับหรือว่า เราคลิกตรงจุดที่เราจะวางแล้วก็ ที่แท็บ Home เนี่ยครับเรามาคลิกที่คำสั่งเพจตรงนี้นะครับที่เป็นลูกศรชี้ลงตรงนี้ ก็จะมีตัวเลือกในการวางปรากฏขึ้นมา 4 ตัวเลือกเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็จะมีตัวเลือกเพิ่มเติมก็คือ Page Special แล้วก็ Set Default Page ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองใช้รูปแบบการวางข้อความในแต่ละรูปแบบกันนะครับ เดี๋ยวผมจะคัดลอกข้อความตรงนี้นะครับพารากราฟนี้ทั้งหมดเลยนะครับก็ เลือกข้อความเสร็จแล้วคลิกขวา Copy นะครับหรือว่า Ctrl C ก็ได้ ทีนี้ผมจะมาวางตรงนี้นะครับ ผมก็ คลิกตรงนี้นะครับแล้วก็คลิกที่เพจตรงนี้นะครับ ภายใต้หัวข้อ Page Option นะครับเอาเมาส์มาชี้ดูตรง ตัวเลือก Keep Source Formatting เนี่ยก็จะเห็นว่ามีตัวอย่างปรากฏขึ้นมาว่าเราจะได้ข้อความแบบไหนนะครับลองคลิกดูนะครับอันนี้ก็คือข้อความที่เราได้ก็จะมีการจัดรูปแบบเหมือนข้อความต้นฉบับที่เราคัดลอกมาเลยก็คือตรงนี้นะครับเหมือนกันเป๊ะแบบนี้นะครับทีนี้ ถ้าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเดี๋ยวผมก็วางตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งก็คือ Merge Formatting นะครับ เราก็จะเห็นว่ารูปแบบของข้อความที่เราจะได้เนี่ยจะไม่เหมือนกับข้อความต้นฉบับแล้วนะครับ เพราะว่าตัวเลือกนี้จะเป็นการใช้รูปแบบเหมือนกับข้อความที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ก็คือข้อความข้างบนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ชัดเจนขึ้น ถ้าผม คลิกมาวางตรงนี้นะครับ ในข้อความในกลุ่มข้อความที่เป็นสีแดงๆตรงนี้ แล้วก็คลิกที่เพจแล้วก็คลิกที่ Merge Formatting ตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ข้อความที่เราวางก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันกับสภาพแวดล้อมที่มันอยู่ด้วยนั่นเองนะครับ หรือถ้าผมมาวางในโซนนี้ ในโซนกลุ่มข้อความที่เป็น สีฟ้าๆเนี่ยนะครับ คลิกเพจแล้วก็คลิกตัวเลือก Merge Formatting เนี่ยนะครับ ข้อความที่นำมาวางก็จะเป็น สีฟ้า ก็คือมีรูปแบบเหมือนกันกับข้อความที่อยู่ใกล้ๆนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือการวางแบบ Merge Formatting ต่อไปการวางอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะวางที่จุดนี้นะครับ คลิกที่เพจแล้วก็คลิกที่ตัวเลือกนี้นะครับ Picture นะครับ คลิกดูปุ๊บนะครับ เราก็จะได้เป็นเหมือนข้อความต้นฉบับเลย แต่ว่ามันจะไม่ใช่ข้อความธรรมดาอีกต่อไปแล้ว เพราะว่า เราวางแบบ Picture ก็คือ รูปภาพนะครับ เราจะได้ Object เป็นรูปภาพ ภาพหนึ่งนะครับ ที่ไม่สามารถแก้ไขข้อความใด ๆ ในนี้ได้แล้วนะครับ แต่เราสามารถที่จะปรับแต่งแบบรูปภาพทั่วๆไปนะครับ โดยที่ไม่สามารถ แก้ไขข้อความได้ เราสามารถปรับ ย่อขนาดขยายขนาดหมุนซ้ายหมุนขวาแบบนี้ได้เหมือนรูปภาพเลยครับ เพราะว่า จริงๆแล้วพอมาวางแบบ Picture ปุ๊บเนี่ย ก็เราจะได้เป็นรูปภาพนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือการวางข้อความเป็นรูปภาพนะครับ ก็อาจจะเป็นประโยชน์ในบางกรณีนะครับ ก็ลองนำไปปรับใช้ดู ทีนี้อีกรูปแบบหนึ่งตัวเลือกที่ 4 นะครับเดี๋ยวผมจะวางตรงนี้นะครับ ก็คลิกที่เพจแล้วก็ตัวเลือกนี้นะครับ Keep Text Only เนี่ย ก็จะได้เป็นข้อความเพียวๆที่ไม่มีการจัดรูปแบบนะครับ ทั้งๆที่จริงแล้วเนี่ยข้อความต้นฉบับเป็น ตัวนี้นะครับ ก็จะมีส่วนที่เป็นสีแดง สีดำ สีฟ้าๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าพอเราเลือกแบบ Text Only เมื่อกี้นะครับ ก็จะได้เป็น ข้อความเพียงอย่างเดียวไม่มีการจัดรูปแบบนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็จะมีอีกตัวเลือกหนึ่งก็คือ Page Special เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเราสามารถ ทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะ วางตรงนี้นะครับ โดยที่ข้อความต้นฉบับก็ยังเป็นอันเดิมอยู่นะครับ ก็คลิกที่เพจนะครับ แล้วก็คลิกที่ Page Special ตรงนี้ ตัวเลือกเพจนะครับ ก็จะมี ตัวเลือกให้เลือกอยู่ 6 ตัวเลือกด้วยกัน เดี๋ยวเราเลือกตัวเลือกแรกก่อนนะครับ Microsoft Word Document Object นะครับ ผลลัพธ์ที่เราจะได้ก็คือจะเป็น Object ของ Microsoft Word ซึ่งเราสามารถแก้ไขข้อความข้างในได้นะครับเดี๋ยวลองคลิกดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ คลิกปุ่มโอเคปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ Object มาตัวหนึ่งนะครับ ลองสังเกตดูครับ ข้อความตรงนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้ ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้โดยวิธีปกตินะครับ แล้วก็จะมีกรอบข้อความล้อมรอบแบบนี้ เราสามารถคลิก ปรับขนาดได้นะครับ ตามที่เราต้องการจะปรับเล็กปรับใหญ่ ปรับกว้างปรับแคบก็ว่ากันไปนะครับ ทีนี้ใน Object นี้เนี่ยถ้าเราต้องการแก้ไข เราจะมาคลิกแล้วก็พิมพ์ข้อความเข้าไปใหม่เนี่ยทำไม่ได้ แต่เราสามารถ ทำได้โดยการดับเบิลคลิกนะครับ เดี๋ยวลองดับเบิลคลิกดู พอดับเบิลคลิกใน Object นี้ปุ๊บนะครับ ก็จะเปิดหน้า Word ขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะสามารถทำทุกๆอย่างได้เหมือน Word ปกตินั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองผมปรับตัวนี้เป็นสีแดงนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ก็ พิมพ์ข้อความเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็เซฟนะครับ บันทึกปุ๊บแล้วก็ปิดไปได้เลย พอปิดไปปุ๊บเนี่ยข้อความใน Object เนี่ยก็เปลี่ยนไปตามที่เราแก้ไขนั่นเองนะครับ เนี่ยนะครับ มีตรงนี้เมื่อกี้ผมกดกำหนดตรงนี้เป็นสีแดง แล้วก็ตรงนี้ผมพิมพ์เพิ่มเข้ามาใหม่ใน Object นะครับ ข้อความใน Object เนี่ยก็เปลี่ยนไปตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็คือการ คัดลอกการวางข้อความที่คัดลอกมานะครับ เป็นแบบ Object นะครับ ต่อไปอีกตัวเลือกนึงเดี๋ยว ผมจะวางตรงนี้นะครับ คลิกที่เพจเหมือนเดิม แล้วก็ Page Special นะครับ ต่อไปเป็น Format Text นะครับ ผลลัพธ์ที่เราจะได้ก็คือข้อความจากคลิปบอร์ดนะครับ โดยมีการจัดรูปแบบตามต้นฉบับนะครับ คลิกโอเคนะครับ ก็จะเห็นว่าเราได้ข้อความ ที่มีรูปแบบตามต้นฉบับเลยนะครับ ต่อไป อีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ คลิก Page Page Special นะครับ ผมจะเลือกเป็น Unformat Text นะครับ ผลลัพธ์ที่เราจะได้ก็คือจะได้ข้อความที่ไม่มีการจัดรูปแบบนะครับ คลิกโอเคนะอันนี้ก็คือข้อความ ที่ไม่มีการจัดรูปแบบตามต้นฉบับนะครับ เป็นข้อความธรรมดาเพียวๆนะครับ ต่อไปอีกตัวเลือกหนึ่งนะผมจะวางตรงนี้นะครับ ก็คลิกที่ Page Page Special นะครับ ทีนี้เราจะเลือกเป็น Picture นะครับ Enhance Metafile ตรงนี้นะครับ คลิกปุ่มโอเคปุ๊บนะครับ เราก็จะได้ผลลัพธ์เป็น รูปภาพเหมือนกันกับเราคลิกตรงนี้แล้วก็เลือกเป็น Picture นั่นเองนะครับ จะเหมือนกันนะครับ ลองดับเบิลคลิกดูตรงนี้นะครับ เราก็สามารถ ตกแต่งด้วย format ของรูปภาพได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นรูปภาพแล้วนั่นเองนะครับ ต่อไปอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับผมจะวางตรงนี้นะครับ คลิกที่ Page แล้วก็ Page Special เมื่อกี้เราเลือก Picture ตรงนี้ไปแล้ว ทีนี้ เราก็จะเลือก HTML Format นะครับ ผลลัพธ์ที่เราจะได้ก็คือได้ ข้อความที่เราคัดลอกมาในรูปแบบของ HTML Format นะครับ คลิกปุ่มโอเคปุ๊บนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์เป็นแบบนี้นะครับ อีกตัวเลือกหนึ่งคลิกที่ Page เหมือนเดิมนะครับ Page Special แล้วก็ คลิกตัวเลือกนี้นะครับ Unformat Unicode Text นะครับ ผลลัพธ์ที่เราจะได้ก็คือเป็นข้อความที่ไม่มีการจัดรูปแบบนะครับ คลิกโอเคนะครับ ก็จะได้เป็นข้อความธรรมดาแบบนี้โดยที่ไม่มีการจัดรูปแบบตามข้อความต้นฉบับนะครับ ต่อไปอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะวางตรงนี้นะครับ คลิกที่ เพจเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ Page Special คลิกที่ Page Link ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยว ผมจะเลือกเป็น Word Hyperlink ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกปุ่มโอเค เราก็จะได้ ข้อความนะครับตามต้นฉบับ แต่ว่าจะมีการ ทำเหมือนเป็นลิงก์แบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเรา กดปุ่ม Ctrl นะครับ แล้วก็คลิก ตรงข้อความตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นการลิงก์กลับไปที่ข้อความต้นฉบับนะครับ เดี๋ยวลองคลิกดู กดปุ่ม Ctrl นะครับ แล้วก็คลิกเนี่ยก็จะ วิ่งมาที่ข้อความต้นฉบับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับสำหรับการวางแบบ Microsoft Word Object นะครับเดี๋ยวผมจะวางตรงนี้ คลิกที่ Page นะครับ แล้วก็ Page Special นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกตรงเพจตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Microsoft Word Document Object ตรงนี้ก็จะมีตัวเลือก Display as Icon อยู่นะครับ ลองติ๊กดูนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีปุ่มให้เราเลือกไอคอนนะครับ ลองคลิกดู แล้วก็เลือกว่าจะให้แสดงไอคอนแบบไหน เดี๋ยวผมลองคลิกเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกปุ่มโอเคแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วคลิกปุ่มโอเคดูปุ๊บเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราได้ไม่ใช่ข้อความต้นฉบับแบบนี้แล้ว แต่เป็นไอคอนแบบนี้นะครับ ทีนี้ตรงไอคอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะดับเบิลคลิกเข้าไปเพื่อแก้ไขได้นะครับ พอเราดับเบิลคลิกเข้าไปที่ไอคอนนี้เนี่ย ก็จะมีข้อความต้นฉบับอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็เราสามารถแก้ไขได้นะครับ เดี๋ยวผมลองคลิกดูนะครับ ดับเบิลคลิกปุ๊บเนี่ยนะครับเนี่ยนี่ก็คือข้อความ ต้นฉบับที่เราคัดลอกมานะครับ เดี๋ยวเรา แก้ไขเพิ่มเติมพิมพ์เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ บันทึกแล้วก็ปิดไปนะครับ ก็เป็นไอคอนแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่เวลาเราดับเบิลคลิกเข้ามาในไอคอนนี้เนี่ย เราก็จะเห็นข้อความตามที่เราแก้ไขไว้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่อาจจะได้ใช้ประโยชน์นะครับ ในกรณีที่บางทีเรา ไม่ต้องการแสดงข้อความอะไรเยอะๆนะครับ เราแค่ต้องการ แสดงเป็นไอคอนแบบนี้นะครับ แล้วก็ ให้ ดับเบิลคลิกเข้าไปอ่านเอาว่าภายในนั้นมีอะไรบ้าง อาจจะเป็นลูกเล่นอีกแบบหนึ่งที่เราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือรูปแบบการวาง เนื้อหาที่ตัดหรือว่าคัดลอกมาใน เอกสาร Word นะครับ ที่เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ในงานของเรานะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมหลายๆท่านเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ